AI เป็นสิ่งที่แวดวงธุรกิจและอุตสาหกรรมให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก แม้แต่คนทั่วไปก็อาจเคยได้ยินคำว่า AI กันมานาน บางคนรู้จัก AI ผ่านภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือจากเกมต่างๆ ซึ่งจริงๆ แล้ว AI เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่คิด แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าจริงๆ แล้ว AI คืออะไร ระบบ AI มีหลักการทำงานอย่างไร AI มีกี่ประเภท กันแน่ในปัจจุบัน ปัญญาประดิษฐ์ AI คืออะไร ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีฟังก์ชันที่สามารถทำงานได้เหมือนกับมนุษย์ และสามารถเลียนแบบการทำกิจกรรมของมนุษย์ได้ เช่น การเรียนรู้ การวางแผน และการแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นตัวช่วยมนุษย์ในการคิด ซึ่งจะเน้นไปในเรื่องของการประมวลผล และวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพราะ AI สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วกว่าสมองของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน AI ยังไม่สามารถทำหน้าที่ที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสได้ หลักการทำงานของ AI เป็นอย่างไร 1. การเรียนรู้ โดยจะเน้นที่การรับข้อมูลและสร้างกฎสำหรับเปลี่ยนเป็นข้อมูลที่นำไปใช้ได้จริง ซึ่งกฎนั้นเรียกว่าอัลกอริทึม คือกระบวนการแก้ปัญหาที่อธิบายเป็นขั้นตอนไว้อย่างชัดเจน 2. การใช้เหตุผล เน้นการตัดสินใจเลือกอัลกอริทึมที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ 3. การแก้ไขข้อผิดพลาด ในส่วนนี้จะได้รับการออกแบบเพื่อปรับแต่งอัลกอริทึมให้วิเคราะห์ได้อย่างละเอียด เพื่อรับประกันว่าจะได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำที่สุด 4. การมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นส่วนที่ใช้เครือข่ายประสาทเทียม อิงตามกฎ วิธีทางสถิติ และเทคนิคอื่นๆ เพื่อให้สามารถสร้างภาพใหม่ๆ เพลงใหม่ๆ หรือแนวคิดใหม่ๆ ได้
จุดประสงค์ของการใช้งานเทคโนโลยี AI คืออะไร ระบบ AI มีความสามารถหลากหลายในการใช้งานกับธุรกิจและอุตสาหกรรม ซึ่งจุดประสงค์หลักของการใช้เทคโนโลยี AI ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการทำงานครับ ช่วยวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลจำนวนมากมายได้ อย่างง่ายดายและรวดเร็วเพื่อดึงข้อมูลเชิงลึกมาใช้กับธุรกิจและอุตสาหกรรมได้อย่างแม่นยำ ประเภทของเทคโนโลยี AI ในปัจจุบันนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือแบ่งตามความสามารถและแบ่งตามฟังก์ชันการทำงานโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1 นะครับ ปัญญาประดิษฐ์แบ่งตามความสามารถ ประเภทแบ่งความสามารถเป็นการแบ่งแบบทั่วไปพูดง่ายๆก็คือ แบ่งตามพัฒนาการของ AI นั่นเอง 2 นะครับ ปัญญาประดิษฐ์แบ่งตามฟังก์ชันการทำงาน ประเภทแบ่งตามฟังก์ชันการทำงาน หรือแบ่ง จากระบบการประมวลผลของ AI จะแยกย่อยได้
การดูแลรักษาความปลอดภัย ปัจจุบันการทำธุรกิจมีขั้นตอนต่างๆ มากขึ้น และซับซ้อนตามมาด้วยการป้องกันจึงต้องใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาช่วย เช่น มีการใช้เอกสารปลอมแปลงมาใช้ในการทำธุรกรรมในองค์กร จึงมีระบบซอฟต์แวร์แอนตี้ไวรัสที่มีเทคโนโลยี AI อยู่เบื้องหลังการทำงาน ด้วยระบบ Machine Learning เลยทำให้ระบบขององค์กรมีความปลอดภัยมากขึ้น การตลาดการขายและการบริการสำหรับธุรกิจด้านนี้ ระบบ AI เข้ามามีบทบาทได้อย่างหลายอย่าง เช่น ช่วยพัฒนากลยุทธ์การขาย การดูแล และให้บริการลูกค้า รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพื่อดูความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มได้ การวิจัยและการพัฒนา เทคโนโลยี AI มีระบบการทำงานในเรื่องของการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้อย่างดีเยี่ยม และเกิดข้อผิดพลาดได้น้อยมาก ดังนั้น ในด้านการวิจัย การพัฒนาต่างๆ จะทำให้ได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และมีความถูกต้องสูง ไม่ว่าจะในด้านอุตสาหกรรมไหนๆ จะยิ่งพัฒนาให้สินค้านั้นเกิดผลสำเร็จได้อย่างมากเลยทีเดียว การบริหารทรัพยากรบุคคล ในส่วนการจัดสรรบุคลากรรวมถึงการบริหารทรัพยากรบุคคล ระบบ AI มีความสามารถในการจัดการกระบวนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยลดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย เช่น AI สามารถช่วยแผนกทรัพยากรบุคคลในการวิเคราะห์ และจัดการข้อมูลต่างๆ
ประโยชน์ของการนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในการธุรกิจนะครับ 1นะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ 2. มีความแม่นยำช่วยในการตัดสินใจ 3. มีความอัจฉริยะ 4. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้พนักงาน 5. ช่วยสร้างประสิทธิภาพที่ดีแก่ลูกค้า 6. จดจำใบหน้าลูกค้าคนสำคัญ 7. ช่วยวิเคราะห์จำนวนลูกค้าได้ สรุปนะครับ AI หรือปัญญาประดิษฐ์คืออะไร AI คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างมาเพื่อให้สามารถทำงานได้เหมือนมนุษย์ ซึ่งโดยหลักการทำงานของระบบ AI นั้นมีส่วนสำคัญในช่วยให้ธุรกิจ และอุตสาหกรรมเติบโตได้เป็นอย่างมาก เพราะสามารถช่วยลดการทำงานอันซับซ้อน การดูแลรักษาความปลอดภัย และด้วยความสามารถของ AI ที่รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้อย่างดีเยี่ยม กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ